คลิปวิดีโอนี้มีไอเดียดีๆมาฝากในการทำให้เกมแผนภาพที่มีแผ่นป้ายกำกับ หรือเกมโยงเส้นจับคู่กับรูปภาพ มีความหลากหลายและความสนุกสนานมากยิ่งขึ้น ดูจบแล้วสามารถทำตามได้เลย มาเรียนรู้เพื่อเก็บไอเดียกันครับ คลิปวิดีโอนี้มีไอเดียดีๆมาฝากครับ สวีดัสสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT Share นะครับ ในวันนี้นะครับมีไอเดียในการสร้างเกมแผนภาพที่มีป้ายกำกับนะครับ โดยการผสมผสานเนื้อหาหลายๆแบบนะครับ โดยใช้โปรแกรมนะครับง่ายๆอย่าง Microsoft PowerPoint เนี่ยมาเป็นเครื่องมือนะครับในการผสมผสานเนื้อหานะครับ วิธีการก็ไม่ยากครับ อันดับแรกนะครับ ทุกท่านก็จะต้องนะครับเปิดโปรแกรม Microsoft PowerPoint ขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็นำเนื้อหาที่เป็นรูปภาพที่เราต้องการจะนำมาสร้างเกมนะครับ มาใส่ไว้ในลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมแนะนำให้เปิดโปรแกรมที่ชื่อว่า Snipping Tool นะครับ ซึ่งในคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะไปที่ เว็บไซต์ Google ก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการที่จะผสมผสานเนื้อหานะครับ โดยก็มีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีไอคอนของโปรแกรมต่างๆด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมพิมพ์คำว่า Microsoft นะครับ Office เนาะ อ่า ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็กดค้นรูป หลังจากนั้นนะครับก็ไปเลือกนะครับไอคอนที่ต้องการนะครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตเลือกรูปภาพนี้ นะครับ คลิกขวาแล้วก็ดูภาพนะครับ แล้วก็ใช้โปรแกรม Snipping Tool นะครับ กด New นะครับ แล้วก็วาดไปในส่วนที่เราต้องการนะครับ ในลักษณะแบบนี้ ขออนุญาตวาดใหม่นะครับ ปึ๊บนะครับ กด Ctrl A Ctrl C นะครับ เป็นการ Copy นะครับ Ctrl A เป็นการเลือกทั้งหมด แล้วก็นำรูปภาพมาวางตรงนี้นะครับ อ่า ในลักษณะแบบนี้นะครับ สมมุติว่าอยากได้อีกนะครับ ก็มาในลักษณะแบบนี้ นะครับ แล้วนำมาวางนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ สมมุติว่าอยากได้ผสมผสานเนื้อหาอีกนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องของไอคอนของโปรแกรมอื่นๆนะครับ อย่างเช่นผมพิมพ์คำว่า Photoshop นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ผมก็จะ ทำการเปิด นะครับ รูปภาพขึ้นมานะครับ หรือว่าเราจะกดคลิกขวาคัดลอกรูปภาพ แล้วก็นำมาวางใส่ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ หรือว่าเราจะผสมผสานเนื้อหาอื่นๆอีกก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมลองพิมพ์คำว่า Bill Gates เข้าไปนะครับ ก็คือ เจ้าของ Microsoft นั่นเองนะครับ อ่า ลักษณะแบบนี้นะครับ ทำการขอบภาพมานะครับ อ่า ขออนุญาตเป็นรูปภาพอื่นก็แล้วกันนะครับ โอเค เอารูปไหนดีนะครับ อ่า รูปนี้ดีกว่านะครับ ปึ๊บนะครับ ถ้าเกิดเป็นรูปภาพเดียวเนี่ยเราก็ไม่ต้องขอบภาพนะครับทำการคัดลอกมาได้เลย นะครับ แล้วก็นำมาวาง หลังจากนั้นก็ทำการจัดวางเนื้อหานะครับ ตามใจชอบได้เลยนะครับ อยากผสมผสานเนื้อหาอะไรนะครับ ก็นำรูปภาพนะครับ มาจัดวางใส่ในนี้ได้เลยนะครับ อ่าในลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากที่เรามีการจัดวางเนื้อหาแล้วนะครับ ถ้าเกิดอยากพิมพ์ ข้อความลงไปด้วยเนี่ยก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนภาพพื้นหลังเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะครับ เป็น เรื่องง่ายๆอยู่แล้วนะครับ ในโปรแกรม Microsoft PowerPoint เมื่อเรานำรูปภาพมาเสร็จแล้วนะครับ สร้างภาพนิ่งแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราจะไปที่แฟ้มนะครับ หลังจากนั้นกดบันทึกนะครับ ให้เราเลือกนะครับเป็น พี เอ็น จี นะครับ เซฟไฟล์นี้เป็นรูปภาพซะนะครับ บันทึกนะครับ ภาพนิ่งปัจจุบันนะครับ แล้วก็กลับไปที่เกม WordWall นะครับ กดเพิ่มภาพนะครับ แล้วกดอัปโหลด ในลักษณะแบบนี้นะครับ ผมก็จะขออนุญาต เลือกนะครับ รูปภาพที่ทำไว้เมื่อกี้เข้ามานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะทำการจัดวางนะครับ ไอคอนนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ อ่าบางอันอาจจะไม่เอาก็ได้นะครับ ผมจะขอลบอนุญาตลบออก เอาสัก เป็นตัวอย่างให้เห็นก็แล้วกันนะครับ Headphone นะครับ อันที่สองเป็นเว็บแคม อันที่สามเป็น เคสนะครับ แล้วก็เพิ่มป้ายกำกับอีกนะครับ อาจจะเป็น Word นะครับ อาจจะเป็น Bill Gates อ่าลักษณะอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นนะครับที่เกี่ยวข้องก็ได้ เราไม่จำเป็นที่จะต้องพิมพ์ชื่อของมันตรงๆก็ได้ อาจจะพลิกแพลงนะครับ เป็นนามสกุลของรูปภาพอย่างเช่น .psd อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะลากมา อ่าหรือว่านะครับอีกอันนึงก็คือโปรแกรม นำเสนอนะครับ ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ จะได้ประยุกต์ให้หลากหลาย อันนี้ก็เป็น Excel ในลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มเสร็จแล้วนะครับ อ่าทำการบันทึกกิจกรรมนะครับ แล้วก็ขออนุญาตลองพาทุกท่านไป เล่นดูสักนิดนึงนะครับ ลองเลือกเป็นอ่าอันนี้แหละนะครับ เป็นแบบคลาสสิกแหละนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ เคสโฟนนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องทำเนื้อหาเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่ารูปภาพที่เราหาใน Bing ใน Google เนี่ยอาจจะไม่ตรงใจนะครับ หรืออาจจะมีเรื่องเรื่องเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นการผสมผสานแบบนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดคุณครูสอนผ่านมาแล้วอย่างเช่นหนึ่งแผนสองแผนสามแผนเนี่ยเกมเกมนี้ก็จะทำให้คุณครูเห็นได้ว่าจะทบทวนการสอนที่ผ่านมาได้เป็นอย่างดีนะครับ หรือจะเป็นการเน้นย้ำซ้ำทวน เป็นการประเมินผลระหว่างเรียนรู้ก็ได้ เพราะว่ามันมีการเก็บ ผลการเรียนรู้แบบหลังบ้านได้ด้วยนะครับ แล้วก่อนที่จะไปสอบ ท้ายบทเนี่ยนะครับ คุณครูก็จะได้มีการทบทวนให้นักเรียนผ่านเกมเกมนี้ไปด้วยนะครับผม ยังไงใครมีไอเดียอื่นก็สามารถที่จะทิ้งคอมเมนต์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ หรือจะแบ่งปันไปที่เพจ Facebook ของ Teachdent Share ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ หวังว่าไอเดียนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ถ้าเกิดเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมส่งให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจและกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆของ Teachdent Share นะครับ พบกันใหม่ที่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อ่ะ นั่งเล่นเกมต่อดีกว่านะครับ Word โอเค อันนี้เว็บแคมอยู่ไหนเอ่ยนะครับ เอ่อ อันนี้เคสนะครับ Excel Excel โอเคนะครับ ส่งคำตอบ ตึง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  โอ้โห ถูกหมดนะครับ อะไรมันจะเทพขนาดนี้นะครับ เออ ยอตัวเองก็เป็นนะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ